สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหน่วยที่ห้านะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันคือเรื่องเกี่ยวกับงานนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูตัวชี้วัดกันก่อนนะคะ ตัวชี้วัดนะคะของเรื่องงานนะคะ ก็คือนักเรียนสามารถวิเคราะห์สถานการณ์และคำนวณเกี่ยวกับงานและกำลังนะคะ ที่เกิดจากแรงที่กระทำต่อวัตถุ โดยใช้สมการ W เท่ากับ F คูณ S และ P เท่ากับ W หารด้วย T นะคะ จากข้อมูลที่รวบรวมได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูความหมายเกี่ยวกับงานกันก่อนนะคะ งานนะคะ ถ้าเป็นในภาษาอังกฤษมันก็คือคำว่า work นะคะ แต่ในทางฟิสิกส์นะคะ งานก็คือผลคูณนะคะ ผลคูณ ระหว่างแรงกับระยะทางที่เคลื่อนที่ตามแนวแรงนะคะ ก็คือผลคูณระหว่างแรงกับระยะทาง และที่สำคัญจะต้องเคลื่อนที่ไปตามแนวแรงด้วยนะคะ ถ้าไม่เคลื่อนที่ไปตามแนวแรงนั่นแสดงว่ามันไม่เกิดงานนะคะ แล้วก็เกิดขึ้นเมื่อมีแรงกระทำต่อวัตถุ แล้วทำให้วัตถุเกิดขึ้น เกิดการเคลื่อนที่ไปในแนวเดียวกันกับทิศทางของแรง หรือมีการกระจัดตามแนวแรงนั้นนะคะ ซึ่งค่าจะมากจะน้อย ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของแรงนะคะ แล้วก็ขนาดของการกระจัดนะคะ ในแนวเดียวกันกับแรงนะคะ เน้นนะว่าต้องเกิดในแนวเดียวกันกับแรง ถ้าไม่เกิดในแนวเดียวกันกับแรงก็จะไม่เกิดงานนะคะ แล้วก็งานเนี่ยเป็นปริมาณทางกายภาพที่มีเพียงแค่ขนาดไม่มีทิศทางนะคะ เพราะฉะนั้นงานจะเป็นปริมาณสเกลาร์ นะคะ เป็นปริมาณสเกลาร์นะคะอ่ะจากภาพมันเกิดงานได้ยังไง ตัวอย่างเช่น อันนี้มีลังไม้อยู่ใช่ไหมคะ แล้วมีแรงมากระทำแรง F มากระทำไปในทิศทางขวามือ หลังจากนั้น ลังอันเนี้ยมันเกิดการเคลื่อนที่ไปทางไหนคะ ดูจากเส้นปะอ่ะมันก็เคลื่อนที่ไปทางขวามือใช่ไหมคะ สังเกตว่าทิศทางของวัตถุเคลื่อนที่กับแรงที่ออกแรงกระทำกับวัตถุเนี่ยมันอยู่ในแนวเดียวกัน นั่นแสดงว่าอันนี้เกิดงานนะคะ อ่ะหลายคนยังงงอยู่ว่าไอ้เคลื่อนที่ไปตามทิศทางเดียวกันกับแรงเนี่ยแล้วมันเกิดงานมันเป็นยังไงนะคะ ตัวอย่างเช่นมาดูอันนี้นะคะ การยกน้ำหนักทำให้เกิดงานในเชิงฟิสิกส์นะคะ จะมีอยู่สองแบบ แบบแรกนะคะ ไม่เกิดงาน ไม่เกิดงานเป็นยังไง ก็คือผู้ชายคนนี้นะคะ เขายกลูกตุ้มเนี่ย ก็ออกแรงยกลูกตุ้ม แล้วเอาลูกตุ้มเนี่ยมาวางไว้ที่ บ่าของตัวเองนะคะ แล้วก็ออกแรง ออกแรงขึ้นไปแต่ลูกตุ้มไม่เกิดการเคลื่อนที่นะคะ ไม่เกิดการเคลื่อนที่ นั่นแสดงว่าอันนี้ไม่เกิดงานนะคะ เพราะว่าออกแรงแล้ว แต่ไอ้ลูกตุ้มน้ำหนักเนี่ยมันไม่มีการเคลื่อนที่นะคะ ไม่มีการเคลื่อนที่ ก็คือเคลื่อนที่ต่างทิศทาง เวลาออกแรงเขาออกแรงขึ้นข้างบนใช่ไหมคะ แต่ลูกตุ้ม มันยังอยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหนนะคะ แต่ถ้าเป็นในกรณีที่สอง กรณีที่ออกแรงแล้วเกิดงาน ก็คือเขาออกแรงยกลูกตุ้มอ่ะออกแรงของครูคือปากกาสีแดงนะคะ ลูกตุ้มเมื่อกี้อยู่ที่บ่าใช่ไหมคะ มันเคลื่อนที่ขึ้นไปข้างบนเห็นไหมคะ สีแดงกับสีเขียว สีแดงคือแรง สีเขียวคือการเคลื่อนที่ของวัตถุ มันเกิดขึ้นในแนวเดียวกันก็คือในแนวตั้ง นั่นแสดงว่าอันนี้เกิดงานทางฟิสิกส์นะคะอ่ะหรือไม่นะคะ นักเรียนก็เปิดไปในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ อยู่ในหนังสือแบบฝึกหัด เราลองมาดูว่ากิจกรรมใดบ้าง ภาพใดบ้างที่ทำให้เกิดงานเกิดขึ้นนะคะ ที่ทำให้เกิดงานเกิดขึ้น อยู่ในหนังสือเรียน เอ้ยไม่ใช่ อยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่สามสิบ สามสิบนะคะ เขาบอกว่าให้ดูภาพแล้วเขียนลูกศรแสดงทิศทางของแรงที่คนกระทำกับวัตถุ และทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุ พร้อมระบุว่าเกิดงานของแรงที่คนกระทำกับวัตถุหรือไม่ เพราะฉะนั้นในภาพนี้เราจะต้องรู้ว่าแรงไปทิศไหน วัตถุเคลื่อนที่ไปทางทิศไหน ถ้ามันเคลื่อนที่ในแนวเดียวกัน ถือว่าเกิดงาน แต่ถ้ามันเคลื่อนที่แล้วตั้งฉากกัน มันไม่เกิดงานนะคะ อย่างเช่นภาพแรก ภาพแรกเป็นคนออกแรงดังดันลัง แล้วลังเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปทาง ดูนะคะ ลังมันก็เกิดการเคลื่อนที่ไปทางขวา เพราะฉะนั้นมาดูแนวแรงก่อน แรงไปทางขวามือซ้ายมือข้างบนข้างล่างคะจากภาพ อ่ะมันไปทางขวาเนาะ ก็ว่าแบบนี้ แล้วลังก็เกิดการเคลื่อนที่ไปทางขวา นั่นแสดงว่าอันนี้เกิดงานไหมคะ อ่ะ อันนี้เกิดงานนะคะ อ่ะ ต่อไปมาดูภาพที่สอง ภาพที่สอง คนออกแรงยกลัง ออกแรงยกลังแล้วเดินไปข้างหน้า ออกแรงยกนั่นแสดงว่ายกจากพื้นขึ้นมาก็จะต้องเป็นทิศขึ้นข้างบนใช่ไหมคะ อ่ะ แรงไปข้างบนนะ แล้วก็เดินไปข้างหน้า วัตถุเกิดการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ในแนวเดียวกันไหมคะ ถ้าเอาสองอันนี้มาต่อกันมันเป็นตั้งฉากเนาะ ถ้าตั้งฉากมันจะไม่เกิดงาน ต่อไปภาพที่สาม คนออกแรงยกลังขึ้น แล้วก็ลังก็เคลื่อนที่ขึ้น อ่ะ แรงก็ขึ้นไปข้างบน ลังก็ขึ้นไปข้างบน แนวเดียวกันไหมคะ ถ้าแนวเดียวกันเป็นไงคะ อ่ะ ข้อนี้เกิดงานนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการจำนี่ง่าย ถ้ามันขึ้นข้างบนหรือลงข้างล่าง ถ้ามันเป็นในแนวแนวเดียวกันก็คือแนวตั้งเหมือนกัน แนวนอนเหมือนกัน เกิดงาน แต่ถ้าเมื่อไหร่มันออกแรงแล้วมันเกิดการตั้งฉากกัน แบบนี้ไม่เกิดงานนะคะ อ่ะ ซึ่งการหาค่าของงานเนี่ยสามารถคำนวณได้จากสูตรว่า W เท่ากับ F คูณ S โดย W คืองานนะคะ มีหน่วยเป็นนิวตันเมตรหรือจูล F คือขนาดของแรงที่กระทำต่อวัตถุมีหน่วยเป็นนิวตัน แล้วก็ S คือขนาดของการกระจัดตามแนวแรง มีหน่วยเป็นเมตรนะคะ อ่ะ ตัวอย่างเช่นข้อนี้ ตัวอย่างที่ ห้าจุดหนึ่ง ตัวอย่างที่ ห้าจุดหนึ่ง นะคะ อยู่ในหนังสือเรียนของนักเรียน ในหน้าที่ สี่สิบแปด ในหน้าที่ สี่สิบแปด ชายคนหนึ่งออกแรง สามร้อย นิวตัน ผลักโต๊ะให้เคลื่อนที่ไปยังมุมห้อง ได้ขนาดการกระจัด ยี่สิบ เมตร จงหางานที่เกิดขึ้นจากการออกแรงกระทำของชายคนนี้ อ่ะ ได้แรง สามร้อย นิวตัน ได้ตัวอะไรคะ ได้ตัว F มาแล้ว ได้ขนาดการกระจัด ยี่สิบ เมตร ก็คือได้ตัว S มาแล้ว ต้องการหางาน งานที่เกิดขึ้นก็คือต้องการหาตัว W นะคะ เราก็ใส่ไปสูตรจากสูตรก็คือ W เท่ากับ F คูณกับ S แล้วเราก็แทนค่านะคะ F ของเราก็คือ สามร้อย นะคะ S ของเราก็คือ ยี่สิบ สามร้อย คูณ ยี่สิบ แล้วได้เท่ากับ หกพัน นิวตันเมตร หรืออีกหน่วยหนึ่งก็คือ หกพัน จูลนั่นเอง เพราะฉะนั้นสรุปได้ง่ายๆว่างานที่เกิดขึ้นจากการออกแรงของชายคนนี้เท่ากับ หกพัน จูล หรือ หกพัน นิวตันเมตรนะคะ อ่ะ ตัวอย่างที่สอง เด็กหญิงแพรออกแรงขนาด สองร้อย นิวตัน ถือกระเป๋านักเรียนนะคะ ถือกระเป๋านักเรียน ได้ขนาดการกระจัด ยี่ สองร้อย เมตร ได้ขนาดการกระจัด สองร้อย เมตร จงหางาน จงหางานที่เด็กหญิงแพรถือ ดูนะคะ จากรูป แพรถือ ออกแรงถือ เอ่อ กระเป๋า แรงมันขึ้นไปข้างบนใช่ไหมคะ แต่แพรเป็นไงคะ เคลื่อนที่ไปทางไหน แพรนั้นเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เป็นไปในแนวเดียวกันไหมคะ อ่ะ ถ้าเอาสองอันนี้มันคู่กัน มันจะเป็นในรูปของการตั้งฉากใช่ไหม เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่เกิดแรง เพราะฉะนั้นก็แทนค่าไปเลยว่า แรงเนี่ยก็คือ สองร้อย แต่ขนาดการกระจัดมีค่าเท่ากับ ศูนย์ นะคะ ก็กลายเป็น สองร้อย คูณ ศูนย์ ก็มีค่าเท่ากับ ศูนย์ เพราะฉะนั้นการกระทำอันนี้ของเด็กหญิงแพรจะไม่เกิดงานนะคะ อันนี้ในกรณีที่อยู่ในแนวระดับเดียวกันนะคะ ต่อไปเป็นกรณีที่เกิดขึ้นจากงานที่อยู่ในแนวระดับที่สามารถหางานได้ในแนวดิ่งนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนสูตรนะคะ โดยสูตรใหม่ที่ได้ก็จะเป็น W เท่ากับ เอ็ม จี คูณกับ H นะคะ โดย W ก็คืองานเหมือนเดิมนะคะ ก็คืองานเนื่องจากแรงโน้มถ่วงนะคะ มีหน่วยเป็นนิวตันเมตรเหมือนเดิม แล้วก็หรือจูลนะคะ M คือมวล มีหน่วยเป็นกิโลกรัม G คือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก เราเจอไปหลายรอบแล้วนะคะ มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ซึ่งค่า G มีค่าอยู่ที่ สิบ นะคะ ประมาณ สิบ นะ แล้วก็ H นะคะ ก็คือความสูงที่วัดจากตำแหน่งอ้างอิงนะคะ มีหน่วยเป็นเมตรนะคะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างว่าจะทำยังไง ตัวอย่างที่ ห้าจุดสาม อยู่ในหน้าที่ สี่สิบเก้า ลูกมะพร้าวสองลูก มีมวลลูกละ สอง และ สาม กิโลกรัมตามลำดับนะคะ ตกแบบอิสระลงจากต้นที่ระดับความสูงเดียวกันคือ สิบห้า เมตร อยากทราบว่างานเนื่องจากแรงโน้มถ่วงเนี่ยมีค่าเท่ากับกี่จูล เพราะฉะนั้นก็ต้องคิดของมะพร้าวลูกที่หนึ่งแล้วก็มะพร้าวลูกที่สอง มะพร้าวลูกที่หนึ่งมีมวลเท่ากับ สอง นี่คือตัว M ลูกที่สองมีมวลเท่ากับ สาม ก็คือตัว M ของ ลูกที่สองใช่ไหมคะ ก็แทนค่าไป M ของลูกที่หนึ่งก็คือ สอง คูณกับค่า G ค่า G ก็คือ สิบ ใช่ไหมคะ แล้วก็ค่าความสูงหน่วยเป็นเมตรก็คือ สิบห้า ก็กลายเป็น สองคูณสิบคูณสิบห้า ก็ได้คำตอบเท่ากับ สามร้อย จูล นี่คือลูกที่หนึ่ง แต่ถ้าเป็นลูกที่สอง ก็จะเป็น สาม กิโลคูณกับหนึ่ง คูณกับ สิบ แล้วก็มาคูณกับ สิบห้า นะคะ ขนาดของงานที่เกิดขึ้นก็เป็น สี่ร้อยห้าสิบ จูลนะคะ เพราะฉะนั้นก็สรุปได้ว่างานเนื่องจากแรงโน้มถ่วงที่เกิดขึ้นกับมะพร้าวลูกที่หนึ่งกับลูกที่สองเนี่ย ก็เท่ากับ สามร้อย และ สี่ร้อยห้าสิบ จูลตามลำดับนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่ ห้าจุดสี่ เหมือนกันเลย มีมวล ห้า กิโลกรัม ตอนนี้มวลเท่ากันนะ แต่ตกอิสระจากที่สูงต่างกัน ลูกแรกเนี่ยตกที่ ห้า เมตร ลูกที่สองเนี่ยตกที่ สิบ เมตรนะคะ กำหนดให้ค่า G เท่ากับ สิบ เราก็แทนไปเลยว่าวัตถุชิ้นที่หนึ่งก็คือ ห้า ใช่ไหมคะ เอ่อ G ของเราก็คือ สิบ แล้วก็ความสูงของอันแรกก็คือ ห้า ก็คูณเข้าไปก็ได้คำตอบเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ จูล นะคะ แล้วก็ชิ้นที่สองก็ ห้า เหมือนกัน มวลเท่ากับ ห้า เหมือนกัน G เท่ากับ สิบ เหมือนกัน แต่ความสูงกลายเป็น สิบ เมตรนะคะ ก็คูณเข้าไปก็ได้เท่ากับ ห้าร้อย จูลนะคะ เพราะฉะนั้นงานที่เกิดขึ้นกับวัตถุมวล ห้า กิโลกรัม ที่ตำแหน่งความสูงไม่เท่ากันเนี่ย งานที่เกิดขึ้นก็ไม่เท่ากันนะคะ ยิ่งสูงมาก งานก็จะมีค่าที่มากขึ้นนะคะ ก็โดยสูง ห้า เมตรเนี่ย งานเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ แต่ถ้าสูง สิบ เมตรเนี่ย ได้งานเท่ากับ ห้าร้อย จูล ต่อไปลองมาดูตัวอย่างอันนี้นะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่เคยออก เอ่อ ในข้อสอบของ โอเน็ต นะคะ ข้อนี้บอกว่าเด็กชายคนหนึ่งเนี่ยออกแรง หนึ่งร้อย นิวตัน ผลักวัตถุให้เคลื่อนที่ได้ระยะทางดังภาพ งานที่เด็กชายคนเนี้ยทำได้เท่ากับกี่นิวตันเมตร อ่ะ ดูนะคะ ภาพนี้ก่อนอื่นที่จะก่อนที่จะคำนวณได้ต้องมาดูว่าแรงเกิดขึ้นในแนวเดียวกันกับการเคลื่อนที่ของวัตถุหรือเปล่า ภาพนี้แรงไปทางขวามือแนวนอน วัตถุก็เคลื่อนที่ไปทางขวามือ นั่นแสดงว่าข้อนี้เกิดแรงแน่นอน เอ้ย เกิดงานแน่นอนนะคะ เราก็มาใส่สมการก็คือ W เท่ากับ F คูณกับ S ในโจทย์บอกว่าออกแรงหนึ่งร้อยนิวตัน นี่คือตัว F ใช่ไหมคะ แล้วก็วัตถุเคลื่อนที่ได้เท่าไหร่คะจากภาพ อ่ะ เคลื่อนที่ได้สามเมตรเนาะ ตรงนี้ก็คือตัว S นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็แทนค่าไปก็จะได้เป็น หนึ่งร้อย คูณกับสาม ก็ได้เท่ากับ สามร้อย นิวตันเมตร ง่ายไหมคะ อ่ะ ค่อนข้างง่ายเนาะ อ่ะ มาดูอันนี้นะคะ อันนี้อยู่ในแบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบสอง เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันนะคะ อ่ะ ข้อนี้บอกว่าข้อหนึ่งบอกว่ายิมนะออกแรง หนึ่งร้อย นิวตันนะคะ ในแนวราบนะคะ ผลักวัตถุให้เคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงเป็นระยะ สองร้อย เมตร อ่ะ นี่คือวัตถุ อันเนี้ยคือออกแรงไปแล้ว หนึ่งร้อย นิวตัน และวัตถุเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรง แสดงว่ามันเกิดการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าใช่ไหมคะ เป็นเส้นตรงเหมือนกัน ตรงนี้ได้เท่ากับ ตรงนี้ได้เท่ากับ สองร้อย เมตร เพราะฉะนั้นอันนี้เกิดงานสามารถเอามาคำนวณได้เลย เราได้แรงแล้วคือตัว F เท่ากับ หนึ่งร้อย นิวตัน ได้ระยะทางแล้วก็คือตัว S เท่ากับ สองร้อย เมตรนะคะ ก็มาแทนค่าในสมการ W เท่ากับ F คูณกับ S F ของเราคือ หนึ่งร้อย คูณกับ S ของเราคือ สองร้อย คูณกันแล้วได้เท่ากับ สองศูนย์สี่ ตัว ก็ได้เป็น สองหมื่น นิวตันเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นงานที่เกิดขึ้นก็จะมีค่าเท่ากับ สองหมื่น นิวตันเมตรนะคะ โดยที่วันนี้นะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องถ่ายรูปส่งครูก็คือแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง หน้าที่ สามสิบ นะคะ ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งครูทางเว็บไซต์สกูลไบนะคะ ส่วนอันนี้อยู่ในแบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบสอง นะคะ แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสี่ อันนี้จดเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปส่งกันพร้อมกันอีกทีหนึ่งในคาบหน้านะคะ แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้าสวัสดีค่ะ